สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้นะคะจะมาบอกว่า ทุกคน คืออย่าลืมไปกดติดตามไม่กี่ช่องอีกนะคะ เดี๋ยวจะแบบว่าตอนจบเดี๋ยวเอาให้ดูนะคะ ว่าช่องไหนบ้างโอเคนะ อย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยเด้อโอเคค่ะ เดี๋ยวคือแบบกลัวเพื่อนจะงอนอะไรแบบนี้เนาะแถมอีกอย่างเราแบบสงสารเพื่อนบางคนด้วยไง ว่าผู้ติดตามจะน้อยลงอะไรแบบนี้นะคะ ใครมากดจีวะไม่ว่า โอเคค่ะ เดี๋ยวตอนจบไปดูได้เลยค่ะ ไปดูกันเลย
Hit the ball, hit the ball, feel good. Feeling shitty in my bed, didn't take my fucking meds. Hyper pop up in my ears, everything just disappears. Don't wanna be someone else, just don't wanna hate myself.